สวัสดีจ้า สไตล์ยายหนูจ้า Channel มาอีกแล้วค่ะพี่น้อง มาเจอกันหลังเลิกงานค่ะมื้อนี้มาในเสื้อสีชมพูนะคะ จะมาอัปเดตเรื่องเริ่มเดินสายฝอนะคะ ในวัยห้าสิบต้นๆ เมื่อฝรั่งเท <laughs> เซไปหาใครได้บ้างนะคะ นี่แหละค่ะคือหัวข้อยายสิมาเว้าให้ฟังค่ะพี่น้อง มี เอฟ ซี เนาะเพิ่นก็ถามมาว่าตอนนี้ยังคุยกันกับฝรั่งบ่เดี๋ยวยายก็สิมาตอบคำถามแล้วก็สิมาเว้าให้ฟังพี่น้อง ฤกษ์งามยามดีค่ะพี่น้อง อี พี ที่หกบ่ค่ะ <laughs> แม่นบ่นะถ้ายายจำบ่ผิดเนาะค่ะนะยายสิมาเว้าให้ฟังค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นก่อนสิฟังเรื่องเล่าเนาะปานดาราดังพุ่นเด้เพิ่น <laughs> ยายก็กราบขอบพระคุณนะคะสำหรับการติดตามช่องสไตล์ยายหนูจ้ากด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติ๊งติ๊งให้ยายขอบคุณอีกที่หนึ่งนะจ๊ะอ่ะมาค่ะ มาเข้าหัวข้อกันค่ะ เริ่มค่ะ <laughs> การย่างสายฝอไม่ได้ราบรื่นดังที่เราคิดเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> อัปเดตให้ฟังค่ะ ว่าเป็นจังใดมาจังใดเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ เมื่อฝรั่งเทเซไปหาใครได้บ้างเนาะค่ะยายสิเว้าให้ฟังจ้าว่าเป็นจังใดมาจังใดเนาะนะคะอ่าหลังจากที่ยายเล่าให้ฟัง อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม นะคะพี่น้องมาเรื่อยๆเนาะค่ะเล่าให้ฟังอัปเดตให้ฟังบาดนี้ยายก็สิมาอัปเดตให้ฟังอีกทีหนึ่งว่ายายกับพ่อใหญ่นี่เลิกคุยกันเกือบสองอาทิตย์ละพี่น้อง เพราะว่าหยังนะคะยายก็บ่ฮู้จักสาเหตุคือกันค่ะ <laughs> ก่อนสิเลิกคุยนะอันเราส่งข้อความมาหายายแล้วว่าเราสิไปสมัครงานแล้วว่าจังซี่บาดนี้ยายก็บอกว่าขอให้คุณโชคดีขอให้คุณได้งาน แต่ว่างานของเรานั่นเกี่ยวกับอันคล้ายๆว่าเป็นนักวิทยากรว่าค่ะพี่น้องแบบว่าผู้เฒ่าเนาะก็สิแบบไปเว้านั่นเว้านี่แบบคล้ายๆว่าอาจจะหยังล่ะเป็นวิทยากรบ่พี่น้องไปบรรยายไปแบบเฮ็ดให้ผู้เฒ่าคลายเครียดนี่ล่ะค่ะมันอาจจะเป็นแบบเอ่ออาชีพของเขาหรือว่าเป็นงานของเขาอีหยังนี่ล่ะยายก็บ่ฮู้คือกันหน่วยงานของเขาเนาะเลาเว้าให้ฟังเลาว่าเลาไปสมัครแล้วเลาสิมีสอบสัมภาษณ์เลาว่าจั่งซี้บาดนี้เลาบอกว่าหลังจากที่ยายบอกว่าถ้าคุณได้งานแล้วคุณก็มาบอกฉันแหน่เด้อจั่งซั้นจั่งซี้แม่นบ่บัดนี้ยายก็บ่ฮู้ว่าเลาได้งานหรือบ่ได้เนาะค่ะ แต่ว่าเลาก็บ่ส่งข้อความมาบอกยายเดะพี่น้อง ประมาณอาทิตย์กว่าๆเกือบสองอาทิตย์แล้วค่ะ อาทิตย์ที่ก่อนหน้านั้นยายไปเที่ยวพัทยายายก็ส่งวิดีโอส่งรูปไปให้เพิ่นเบิ่งเนาะ เพิ่นก็เบิ่งค่ะพี่น้อง แต่ว่าเลาบ่มีข้อความเลาบ่ตอบเลาบ่หยังยายเลาบ่ทักยายค่ะยายก็บ่ทักคือกันค่ะพี่น้อง เพราะว่ายายก็บ่ได้คิดอิหยังมากมายเนาะ คือแบบว่าความรักของเรามันวัยเกือบห้าสิบแล้วเนาะพี่น้อง มันบ่แม่นวัยรุ่นแล้วแม่นบ่ <laughs> พอสิแบบคิดฮอด คิดอิหยังประมาณนี้เนาะยายก็บ่ได้คิดล่ะค่ะพี่น้อง คือเราผ่านร้อนผ่านหนาวมาพอแรงแล้วเนาะเราเราผ่านทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมันบ่แม่นความรักที่ว่าอั่นที่คืออั่นความรักแรกเริ่ม <laughs> พอสิแปลแบบว่าคิดฮอดจั่งซั้นจั่งซี้เนาะยายก็บ่ได้คิดฮอดล่ะพี่น้องยายก็บ่ได้คิดอิหยังดอก ที่ยายอัปเดตให้พี่น้องฟังก็เพียงแต่ว่าคุยกันเนาะนี่ล่ะค่ะ คือรักออนไลน์ค่ะพี่น้องนะ เว็บไซต์หาคู่นะคะอ่าทุกมื้อนี้ถามว่ายายยังเข้าเว็บไซต์บ่คะยายก็ยังเข้าอยู่ค่ะพี่น้องเข้าเว็บไซต์ แล้วก็ยายก็มีฝรั่งมาคุยนำคือเก่าค่ะ แต่ว่าก็บ่ทันได้อัปเดตให้พี่ให้น้องฟังค่ะพี่น้องก็คือยายสิมาเว้าเรื่อง แต่ว่ากับพ่อใหญ่นี่ให้ฟังเนาะจ้ะว่า นี่ล่ะค่ะ เป็นหยังช่วงนี้ยายคือบ่ได้ค่อยออกคลิปเนาะค่ะ อ่า นี่ล่ะค่ะ คือยายบ่ได้คุยกันกับพ่อใหญ่ค่ะ พี่น้องมาเกือบสองอาทิตย์แล้วค่ะ คือเลาบ่ส่งข้อความมาหายายเลยยายก็บ่ส่งค่ะ พี่น้อง คือเราก็หยิ่งคือกันแม่นบ่สวยเลือกได้ <laughs> มันบ่แม่นความรักกันเด็กๆเด็กน้อยล่ะพี่น้องเนาะอืมความรักผู้เฒ่าแม่นบ่คืออั่นเราก็ยืนหยัดด้วยแบบว่าลำแข้งตัวเองเนาะถึงบ่มีแฟนหรือว่าอั่นหาฝรั่งบ่ได้หรือว่าบ่มีฝรั่งอั่นให้เงินเราจั่งซี้เนาะเราก็บ่เดือดร้อนหยังแม่นบ่ค่ะพี่น้องเราแบบว่าวัยคือเรานี่ มันนั่นอยู่ด้วยตนเองได้แล้วค่ะบ่ได้คิดอิหยังมากมายเนาะค่ะ คือถามว่าเราก็มีการงานที่ดีเฮ็ดเนาะจ้ะเราก็บ่ได้ต้องไปพึ่งพาอาศัยเขาอิหยังมากมายแม่นบ่มีบ่มีก็ก็บ่ได้เดือดร้อนน่ะนะพี่น้องเนาะยายก็เว้าให้ฟังเนาะค่ะ อัปเดตให้ฟัง อืมบัดนี้ยายก็เข้าไปในเว็บไซต์คือเก่าพี่น้องตอนนี้ก็มีฝรั่งมาคุยกับยายคือเก่าแต่ว่ายายขออุบไว้ก่อน <laughs> อุบไว้ก่อนนะคะ ยังไม่เปิดเผยค่ะ <laughs> ยายคิดว่าต่อไปนี้ยายสิอุบไว้ค่ะพี่น้องเผลอๆอาจสิเซอร์ไพรส์ค่ะนะคะยายก็อันบอกให้ฟังคร่าวๆค่ะพี่น้อง ที่บอกให้คร่าวๆคือประเทศฝรั่งเศสค่ะ <laughs> เออคุยกันค่ะพี่น้องลองคุยกันเบิ่งนะคะ นี่แหละค่ะสิเว้าให้พี่ๆน้องๆฟัง การเข้าเว็บไซต์หาคู่มันบ่ใช่เรื่องยากและก็มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเจอฝรั่งที่จริงใจเนาะค่ะพี่น้องเราต้องหาไปเรื่อยๆเนาะค่ะบ่แม่นว่าอั่นเราเว้ากับผู้นี้แล้วเราสิหยุดติเด้อพี่น้องบ่ใช่ค่ะพี่น้องเราต้องคุยคุยไว้หลายๆเพื่อเลือกค่ะ แม่นบ่แต่ฝรั่งบางคนนี่เขาเจ้าก็คุยเพื่อเลือกคือกันเราก็เลือกได้ค่ะพี่น้องบ่ต้องไปซีเรียสยายบ่ซีเรียสเด้อค่ะ <laughs> เพิ่นสิว่ายายอั่นเป็นหยังคือบ่อัปเดตให้ฟังแหน่เพิ่นสิว่าเนาะเดินทางฮอดไสแล้วย่างฮอดไสแล้วสายฝอเพิ่นสิว่าเนาะอืมยายก็ยังย่างคือเก่าค่ะ <laughs> ถึงมันจะเหนื่อยหน่อย ยายก็ค่อยๆเดินนะคะเด้อ ตอนนี้ก็มีคนคุยค่ะ พี่น้องเว้าให้ฟังซ้ำนี่ละจ้านะ ชีวิตก็ได้เนาะ <laughs> เว้านัวหัวม่วนค่ะพี่น้อง อกหักซ้ำเฒ่าก็ถือว่าบ่ได้อกหักดอกยายก็เว้านัวหัวม่วนไปจั่งซั้นล่ะเนาะ อืม ความรักเข้าตาตอนตอนเฒ่า <laughs> คือผู้บ่าวฝรั่ง อืมเพิ่นเด้เพิ่นผู้บ่าวฝรั่งบ่ส่งข้อความมาหา อยู่ดีๆเธอก็หายไป หายไปยายก็ไม่สนค่ะ <laughs> ยายก็คุยกับคนอื่นไป แม่นบ่พี่น้อง อืม นี่ล่ะค่ะ ยายสิเว้าให้ฟังเนาะสำหรับพี่ๆน้องๆเฮาบัดสิว่าเข้าในเว็บไซต์เฮาต้องคุยกันหลายๆคนค่ะพี่น้องบ่แม่นว่าคุยแค่คนเดียวนะคะ คือในการหาคู่บ่แม่นว่าเจอคนเดียวอาจสิเจอคนจริงใจมันก็บ่ใช่ค่ะ อืมยายก็คือแบบเว้าให้ฟังนั่นล่ะ อืมยายก็คุยหลายค่ะพี่น้องยายก็บ่แค่ว่าสิหยุดแค่ตรงนี้เนาะ อืม นั่นล่ะ <laughs> เดี๋ยวอาจสิมีเซอร์ไพรส์ค่ะพี่น้องรอติดตามตอนต่อไปนะคะ แต่ว่ากับพ่อใหญ่อั่นประเทศอังกฤษนี่คือหยุดค่ะพี่น้อง stop <laughs> ในเมื่อคุณไม่ส่งข้อความหาฉัน ฉันก็ไม่ง้อคุณเหมือนกันค่ะ ก็คือบ่ต้องส่งค่ะพี่น้องแม่นบ่อืม อยู่ดีๆ คุณก็หายไปเองแม่นบ่ล่ะเฮาบ่ได้เฮ็ดอิหยังผิดแม่นบ่ล่ะพี่น้องบ่แม่นว่าอั่นยายสิทะเลาะกันหรือว่าอิหยังบ่ได้ทะเลาะค่ะยายก็ส่งข้อความไปปกติปกติแม่นบ่อืม จากภายได้ที่ว่ายายไปเที่ยวนั่นล่ะค่ะ ไปเที่ยวพัทยายายก็ส่งวิดีโอส่งรูปส่งหยังไปให้เบิ่งก็เบิ่งเด้อค่ะก็เบิ่งคลิปนะ เป็นคลิปยูทง YouTube ยายก็เบิ่งแต่ว่าหั้นบ่ตอบบ่ส่งข้อความมาหาบ่เป็นหยังค่ะพี่น้อง <laughs> เมื่อเดินเมื่ออิหยังก็เมื่อเดินสายฝอเราต้องไม่ง้อเดินต่อไปแล้วก็ย่างย่างต่อไปค่ะพี่น้อง <laughs> เดินต่อไปอีกค่ะบ่ยอมแพ้ค่ะ ตอนนี้ยายก็อัปเดตให้ฟังว่ายายเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์ค่ะ ในในทางไลน์เนาะค่ะ แล้วก็ยายก็เรียนจาก YouTube มั่งจดไว้ค่ะ แต่ว่าก็บ่จำคือเก่า <laughs> แชตกับฝรั่งก็บ่จำคือเก่านี่ล่ะค่ะชีวิตก็ได้เนาะของยายหนู <laughs> สไตล์ยายเนาะค่ะ อืม คุยอัปเดตให้ฟังค่ะพี่น้อง เมื่อฝรั่งเทเซมาหาใครได้บ้างอีเรื่องอีหยังก็ภาษาวัยรุ่นเพิ่น <laughs> ยายก็บ่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวปานใดกับวัยรุ่นนะ เมื่อฝรั่งเทเซมาหาใครได้บ้าง หรือว่าอีหยังก็หึคำเพิ่นเนาะอืมวัยรุ่นวัยรุ่น แต่ว่าสำหรับรุ่นยายนี่มันมันบ่รุ่นล่ะค่ะ <laughs> วัยเกือบห้าสิบแล้วพี่น้องห้าสิบต้นๆนะคะ เริ่มย่างสายฝออัปเดตให้ฟังค่ะ สรุปให้ฟังว่ายายกับพ่อใหญ่แอนโทนีนี่เลิกคุยค่ะพี่น้อง stop หยุดส่งข้อความหา เพราะว่าเราก็บ่ส่งหายายยายก็บ่ส่งหาค่ะพี่น้อง แต่ว่ายายก็มีคนคุยค่ะ เดี๋ยวจั่งใดยายสิมาอัปเดตให้ฟังเด้อค่ะ นี่ล่ะค่ะ คือความรักออนไลน์เนาะค่ะ อย่าไปซีเรียส อย่าไปเครียด อย่าไปคิดอิหยังมากมายค่ะพี่น้องถือว่าเป็นกำไรชีวิตสวยเลือกได้ค่ะ เพิ่นเด้เพิ่น <laughs> คลิปนี้กะซ้ำนี่แหละจ้ายายก็มาอัปเดตให้ฟังว่ายายกับพ่อใหญ่น่ะเนาะหยุดคุยกันค่ะพี่น้องกับพ่อใหญ่ประประเทศอังกฤษนะแอนโทนีเนาะค่ะแล้วยายมีคนคุยอีกคือประเทศฝรั่งเศสค่ะ เดี๋ยวจังใดคืบหน้าเนาะยายสิมาอัปเดตให้ฟังได้ค่ะ ขอบคุณอีกที่หนึ่งค่ะ สไตล์ยายหนูจะ Channel ค่ะพี่น้อง bye bye นะคะ สวัสดีค่ะ bye bye.